เอาละครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบเลเวลปืนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับระบบเลเวลปืนนะ อันดับแรกเราต้องมีเลเวลทั้งหมดเลเวล10 ขึ้นไปนะครับ ให้เรามาทำตรงนี้ครับ ภารกิจแล้วก็มารับตรงนี้ครับ ที่เป็นสีไอ้ฟ้าๆนะครับ กดรับทันที นี่ครับก็จะได้มาเป็นหินแปลงของปืนนะครับ ถาวรหนึ่งอัน เข้ามาที่โกดังแล้วก็ไอเทมครับ กดคำว่าใช้ แล้วก็มาคลิกที่โมเดลปืนนะครับ ให้เราทำการเลือกนะครับ ระหว่างสไนกับกลนะครับ เราจะเลือกอันไหน มี AK M4 AWP นะครับ ยิ่งเราอัพเลเวลขึ้นมาเรื่อยๆ ปืนก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปร่างนะครับ พร้อมกับคุณสมบัติต่างๆ ก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมสมมติว่าผมเลือก AK อ่ะ ผมเลือก AK ผมก็กดยืนยัน แล้วก็กดแปลงนะครับ ยืนยันอีกครั้ง ทีนี้เราก็จะได้มานะครับ ถาวรหนึ่งกระบอกฟรีๆ จำนวนดาวก็ยังน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเลเวลนะครับ และพร้อมกับเทคนิคการเพิ่มเลเวลนะครับ ตอนนี้ผมก็ปั๊มไปจนแบบถึงเลเวล4นะครับ วันนึงมันรู้สึกว่าจะสูงสุดแค่ 3,000 EXP ต่อวันนะครับ นี่ครับ วันนี้ได้รับ0อันนี้คือยังไม่ได้ปั๊มนะครับ วันนึงมันได้เพียงแค่ 3,000 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเลเวล10เนี่ยมันจะเท่าไหร่กัน น่าจะเยอะพอสมควร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้เพื่อนผมเปิดตัวไก่มาให้ผมปั๊มก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกก่อนครับว่าเทคนิคมันเป็นยังไง เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของเกมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอตัวไก่มาสักครู่นะครับ เทคนิคก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพียงแค่เราใช้ระเบิดแก๊สพิษหรือว่าไอเป็นระเบิดไฟนะครับ ให้เราทำการปาระเบิดไฟแล้วก็สลับมาเป็นปืนหลักแล้วก็รอสักครู่ครับ นี่ครับเราก็จะได้แต้ม EXP มานะครับ แล้วก็ทำการฆ่าตัวตายทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สลับไป เราต้องรอให้ตายก่อนนะครับ รอให้ตัวไก่ตายก่อนถึงจะฆ่าตัวตายนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ EXP และจะต้องถือปืนไว้ด้วย เพราะว่าถ้าหากไม่ถือ EXP จะไม่ได้นะครับ ต้องถือปืนเอาไว้ด้วย ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลเวลจะตันนะครับ วันนึงได้เพียงแค่ 3,000 ต่อวัน แล้วก็โหมด AI นี่รู้สึกว่า 1 ตัวจะได้เพียงแค่ 1 EXP เห็นไหมครับ แต้มไม่ขึ้นนะครับ ดูไว้ ถ้าหากเรามีดฆ่า แต้มไม่ขึ้นครับ ต้องใช้ปืนอย่างเดียว มันต้องใช้ปืนครับ ใช้อย่างอื่นฆ่าไม่ได้ นอกจากระเบิดแล้วก็ถือปืน เดี๋ยวเราลองไปยิง AI ดูนะครับ ว่าจะแต้มได้น้อยหรือได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห เหี้ยเสียงโคตรดัง เนี่ยยิง AI แม่ง ยิง AI มันจะได้น้อยมากนะครับ แนะนำยิงคนดีกว่า โอ้โหเหี้ยโคตรลม ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเลเวลของปืนนะครับ อัพเลเวลไปเรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคนที่ไม่พอใจนะครับ อยากเปลี่ยนปืนใหม่เดี๋ยวเรามีวิธีนะครับ ก็ให้คุณเข้ามาตรงหน้าของปืนนะครับ แล้วกดตรงคำว่าพัฒนา แล้วมาตรงคำว่าแปลงนะแล้วก็คลิก modify แล้วเราก็เลือกนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น M4 แล้วกัน แล้วก็ให้เลือกนะครับ ระหว่าง GP M point จะใช้อันไหนนะครับ ผมขอใช้เป็น M point แล้วกัน <coughs> สำหรับเลเวล 4 นี้รู้สึกว่า 4,000 นะ เดี๋ยวผมแปลงให้ดูเลย นี่ครับ เราก็จะได้เป็น M4 เลเวล 4 นะครับ นี่ครับเลเวล 4 ก็เอาไว้สำหรับเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆ ก็ จะพัฒนาปืนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยน status ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการดูแล้วก็กดตรงพัฒนาหรือว่าตรงแปลง modify แล้วก็มาดูนะครับ ว่าเลเวลไหนจะเป็นรูปร่างแบบไหนครับ ต่อไปเลเวล 5 รู้สึกจะมีลำกล้องด้วยนะ นี่นะครับ เราสามารถดูได้ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเทคนิคการปั๊มนะครับสำหรับใครที่มีก็ช่วยๆกันแชร์นะครับสำหรับเทคนิคการปั๊ม เพราะว่าการปั๊มมันมีหลายรูปแบบมากครับสำหรับผมผมจะใช้ระเบิดไฟมากกว่านะ เอาไว้เป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ หากมีเทคนิคอะไรเดี๋ยวเอามาฝากกันครับผม